สวัสดีค่ะ เตรียมกระทะค่ะ เราจะผัดมะเขือกันนะคะ หมูไม่มีนะคะ มีปลาแดดเดียวก็เลยจะใส่เป็นปลาแดดเดียวแทนนะคะ พริกแกงนี่เป็นพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม แล้วก็กระชายนะคะ แค่นี้จ้ะ ผัดพริกแกงก่อน ตำแบบหยาบๆ ค่ะ ผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะจ๊ะ มีอะไรก็ทำทำกินไปค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่มะเขือกับปลาแดดเดียวลงไปค่ะ ตำแบบหยาบๆ ผัดให้หอมก่อนนะจ๊ะ ให้กลิ่นกระเทียมออก ให้มันหอมหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลย มะเขือแม่ก็ปลูกเองนะคะ สดๆ จากที่สวนเลย เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เอาน้ำมาใส่นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ จนกว่ามะเขือจะสุกเนาะ ใส่ให้พอมะเขือสุก ใส่ปลาแดดเดียวลงไปค่ะ ปลานิลนะคะ ที่แม่เขาตกมาแล้วตากไว้ค่ะ จริงใส่ปลาดุกก็ได้นะคะ แต่เรามีปลาแดดเดียว เราก็เลยใส่ปลาแดดเดียวลงไป รอให้มันสุกทุกอย่าง ใส่ใบมะกรูดลงไปนะจ๊ะ เพิ่มความหอมค่ะ คนเขาหน่อย กลับด้าน กดปลาลงไปหน่อยค่ะ จะได้สุกนะจ๊ะ เรามาปรุงเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ รสดี ผงชูรส น้ำตาลนิดนึง โอเคค่ะ เป็นแกงนะจ๊ะ รอให้มันแบบ แห้งๆหน่อย ก็มะเขือก็จะสุก ปลาก็จะสุกพอดี เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหรือแกงมะเขือก็ไม่รู้เนาะ กับปลาแดดเดียวค่ะ ปลานิลแดดเดียว รสชาติเผ็ดร้อนนะคะ นี่ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน ก็หาทำไปเรื่อยนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ เราก็หาทำไป นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ผัดมะเขือนะคะ หรือแกงมะเขือใส่ปลาแดดเดียว นี่ค่ะ ฝีมือนิดเองนะจ๊ะ เป็นคนตลกก็เป็นได้นะคะ เป็นแม่ครัวก็เป็นได้จ้ะ นี่แซ่บๆ มาค่ะ กินข้าว นี่ค่ะ ตักเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ น่าทานไหมคะ มาค่ะ กินข้าวจ้ะ